อู้ดีดมากค่ะ ดีดมาก คึกแฮงพี่ปี <laughs> เอ้ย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 
Run.
โอ้โห อีหยังเนี่ยแลนอีกแล้วแลนอีกแล้วแลนอีกแล้วโอ้โห ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ ความสนุกสนาน ความสุข ความบันเทิง ยังบ่จบค่ะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ ป๊าดคนกับช้าง พอปานกันเลยค่ะ ความเมา โอ้
อืม
สุดยอดสุดยอด
ไปไปบุญพาเอื่อยไป
หูอยู่ดอกว่าบ่ได้ซักเองนั่น คือเปื้อนคักเปื้อนแน่แท้ <laughs> เป็นจังใดอ่ะถามกันเบิ่งค่ะเว้ากันหูเรื่องบ่ อุ่นน่ะอุ่นน่ะเออเมื่อย
พอออกกำลังกายได้สิได้หุ่นดี
โอ้ยแล่นมาสิ2 ปีหรอ มีแต่ไปหน้าตะพื้ตะพื้จ้า แมนแห้งเมื่อยแห้งกินข้าวแซ่บ กินได้หลายกว่าเก่าเลย
หอมแก้มเลยครับ
โอ้โหโชว์แล้วพี่ปี
ครับ ดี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 
โอ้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 
แม่ดูบาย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 ว่าสักรอบเอาเด้อเชื่อมาเลย
เสือกรถดิโอ้ยอยาว่าถอเด้อหึอู้ดีดมากค่ะดีดมากคึกแฮงพี่ปีแหมป๊าด
ไปปีเลยไปปีเลยไปไป
เออ
เดี๋ยวปีสองขาดนี่
เช้าดีดเย็นดีดนะคะ เช้าดีด เย็นคึก <laughs> แต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่โตไผโตมันครับ มุมไผมุมมัน นอนว่าซั่นเหงาเหงา
สร้างเด็กก็จะได้ยาอะไรของเขาเนาะ
เออสร้างเด็กก็จะได้งานอะไรก็เขาเป็นแม่
อ๋อวันนี้วันเด็กใช่ไหมคะ
วันนี้วันเด็กครับ
วันนี้วันเด็ก โอ้
อะไรนะของขวัญอะไรนะ
สุขสันต์วันเด็กว่าซ่าน
พี่พี่ตู่ให้อะไรนะ
อะไร
ไม่รู้กันของขวัญวันเด็กไหม
คำขวัญวันเด็ก
จักเขาก็บูกัน
เบิ่งโทรทัศน์
บ่มีโทรทัศน์เบิ่งค่ะ
ถึงบ้านก็ก้มหน้าไผก้มหน้ามันเครื่องไผเครื่องมัน
บ่มีโทรทัศน์เบิ่ง
ซื้อไว้ซื้อดอกอ่ะ40 นิ้วซื้อไว้ซื้อ
ติดข้างฝาไว้ซื่อๆล่ะบ่ได้เปิดจักเทื่อ
เชื่อจะหนูแล้ว
คุยกันแล้ว คุยกันภาษาหมู่เพิ่นละพุ่น
เป็นน้องผู้อ้วนเพิ่นว่า จับตัวแล้วขอตัวไปก่อนเด้อจ้า หาวจนปวดกล้ามเนื้อพุ่นน่ะนอนนอนซะนอนซะ
ผู้ใด
จิ้ว
เยอะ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 ลบก่อนค่ะลบก่อนลบก่อน โอ้
ผู้ชื่อผมอ่ะ พระอาจารย์ก็ชื่อผมน้อยเนาะ
เฮ้อ
หน่อยคนที่จะรู้ชื่อเล่นผมนะเนี่ย
เบิ่งเบิ่งนี่นี่
ผมนี่คนผูกมาง่ายเลย
มามามาเอามิ่งเอามิ่งไปผูกแล้วพอแล้วเมื่อยแล้ว
เด็กๆ ฮะ พอแล้วเหรอ
เมื่อยแล้วข่อยเมื่อย
ตรงเมื่อกี้
ข่อยเมื่อย
เดี๋ยวมิ่งก็จะไปโรงเรียนนะครับผมอาบน้ำอีกท่าหนึ่งก็ไปโรงเรียนแล้ว
โอ้เยอะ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 
รอพี่อยู่โรงเรียนเด้อน้องมิ่งเด้อ พี่ขึ้นไปอันมอบของขวัญวันเด็กให้กับ
เด็กใช่ไหม
อืม ไปไปไป <laughs>
มาแล้วยังว่างอยู่
ของผู้ใด
นี่ยังไม่อยู่เจ๊
พุ่น
แม่น้อยแม่น้อยกวนแล้ว
ผายล่มพร
เพิ่งไป
ผายล่มพร้อมพี่ไอ้น้องมิ่ง
ถอยถอยถอย
ไป
ถอย ไปมา
ปล่อยยังบ่ทันได้ปล่อยเนี่ย
บ่อยากให้ไปเด้อนั่นบ่อยากให้เอื้อยไปเด้อนั่น ไปอาบน้ำก่อนว่าซั่น
ก็คือม่อมแม่มแต่ว่าม่อมแม่มก็สร้างอีกไหม
ยังคักเลย
มาเด้อน้องมิ่งเด้อ เด้อถ่ายอยู่โรงเรียนเด้อ
อ้าวไปอีหลีค่ะ
ไปไหน
ไปบ่เอา
เรื่องเห็นไอ้พ่อต้องข้ามมาอยู่
มาเด้อมาเด้อ
ก็ถูกไป
มาเด้อมาเด้อมาอีหลี
<laughs> เอ้ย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 
ไปลูกไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านไป เดี๋ยวไปพ่อแม่ไปไป
พอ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 
ไปลูกไปไปพ่อแม่ไป
พี่ปีจะไปทำภารกิจต่อลูกมาเร็วเร็ว
ไป เห็นไหม
มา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  ไปหาแม่ไปหาแม่มามามา
Run.
โอ้ย อีหยังเนาะ แลนอีกแล้วแลนอีกแล้วแลนอีกแล้วโอ้โห
ไป มามา
ไปไปพ่อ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  พุ่น เพิ่นห้องใส่กันอยู่พุ่นอยู่โรงเรียน เออพอละครับพอแล้ว
มามา
<laughs> เสียแต่แต่ละเสียแต่แต่ละ
มามา มามาอย่าไป ผมว่าอย่าไป
<laughs> เออเออเออ
ไปเข้าบ้าน
หาแม่หาแม่เร็ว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  ได้บ่นอบัดนี้นอ ได้บ่นอ ลบก่อน เออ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  เร็ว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  แล้วบ่นอแล้วบ่นองานนี่นอ ถอยมิ่งถอยถอย เอาให้อยู่เด้อเจ้า เรียบร้อย เออ เช็คด้วยเช็คด้วย อยู่ดีบ่ หึ
ยอดจังวะ ไปมา
<laughs> ถอยมิ่งถอย ถอยอีกลูกถอยอีก
ผมให้สร้างเมื่อยดอกผมไปใกล้ๆได้ล่ะโรงพยาบาลน่ะ โอ้ ไปไหน
ประกำนี่นะ
โอ้แล้วสิเดี๋ยวนี้
อาลากะเมื่อยล่ะคือกันล่ะพ่อจักหน่อยก็สิเติมน้ำมันกันครับ
เอาไหม
เขาเต้าจักหน่อยกัน
นี่ครับ ไม่คุณโตแล้วคุณไม่ต้องกินหรอกโตแล้วคุณ
ป้าสุดยอดเลยค่ะเบิ่งไกลๆเบิ่งชัดๆสุดยอดความเมาพุ่น คักคักคักอีหลีเอาใส่ปากให้แม่แน่ พอแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์นะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ สรุปแล้ว
มา มา
เออมามามา
มามานี่มา
ของกันค่ะของกัน เออ ปลดของเมย์ดีกว่าง่ายกว่าเอาจัดไป เออบอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ เออ
เอา
โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นี่มันของอีก